พายุลูกนี้ถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบ 35 ปี
ซึ่งไต้ฝุ่นเกที่พัดผ่านประเทศไทยไปนั้นมีการวัด
ความเสียหายที่เลวร้ายที่สุดดูเหมือนจะอยู่ที่นี่
อำเภอท่าแซะและอำเภอปะทิวของจังหวัดชุมพรวันนี้
อำเภอปะทิว
กลายเป็นดินแดนวิปโยคไปเสียแล้ว
ไม่มีเลยอ่ะ มันไม่เหลือสักคนหนึ่งเลยอ่ะ ต้นไม้นี่ไม่มีสักต้นหนึ่งนะ มันพังหมดอ่ะ
หมดกำลังใจที่จะสร้างต่อไงแบบมะพร้าวเราสร้างมาแล้วก็เป็น10 ปีแล้วพอจะได้รับผลนี่ขณะนี้ก็อยู่ถิ่นที่นี้ อาชีพมันก็มีหลากหลายมะพร้าวเอ่ยปาล์มยางอะไรพวกนี้มันได้หลายอาชีพ
ป้าก็ปลูกผักกินเอง ปลูกพริกกิน ปลูกพวกบวบพวกตำลึงอะไรอย่างนี้ ไม่ต้องไปซื้อก็หาตามในคลองธรรมชาติ ก็ที่นี่เป็นบ้านของเราเป็นครอบครัวของเรา เป็นบ้านพี่น้องพ่อแม่ลูกอะไรอยู่ที่นี่หมด ก็มีช่วยเหลือกันมีอะไรก็แบ่งกินกันอะไรอย่างนั้นเนี่ย